ใครอยากน้ำใครอยากน้ำ ไปทุกคนเราไปเล่นซ่อนแอบกันไอเดียน้ำนะ
นั่งลงนั่งลง
สามเกอร์แฟมิลี่
เดียวไอด้าเอาให้มันกินกี่ชิ้นแล้วเนี่ยดู
สาม
ทำไมตัวนี้มันผอม นู่นตัวนู้นอยากกินไอเดีย
ตัวไหน
นู่น ตัวนู้นมันหิวไอเดียไปให้มันกินหน่อยลูก
จับได้ไหมอ่ะ ไม่ไปด้วยนะ
ไปสิ เดิน
น่ากลัวจังเลยเนี่ย
นี่ตัวนี้มันจะกินเห็นไหมดูมันขุดจนเป็นรูแล้วเนี่ยอ่ะมาป้อนมันลูก ป้อนมันเลยมันไม่กัด
วางมือหน่อยนะ
อ่ะอะไร
กลัวมันกัดมือกลัว
เอาให้มันกินเลย
กินหลายคำได้จังเลย
อ่ะปล่อยมันลูกปล่อยมันหล่นแล้วหล่นเลย
กินไม่ได้นะ ตอนนี้ทำไมมันก้มหน้าอ๋ออันนี้มันเตี้ยหรือว่าอะไรนะ
<laughs> คอติด นั่นไงมันขุดหลุมจนเป็นหลุมเลยเห็นไหม
มันต้องยาวเลย ตรงนู้นได้ไหมมันคือตัวอะไร
ไปไม่ได้อะตรงนู้นอะ ไหน
น่ะ
ม้าสูงไง
ทำไมตุ๊กตามันเป็นอย่างนั้นน่ะตุ๊กตาใหญ่มาก
<laughs>
โอ้เคี้ยวแบบกรุบกรุบเลยค่ะทุกคน
ให้ตัวอื่นบ้างสิโน่นน้ำตาลนะหิว
โอเค ตอนนั้นเลยยะ ขอตัวนี้ได้ไหมสีเดียวจะหมดแล้ว
มันเลยหมดก็พอ
ไปยืนวันนั้นเนี่ยนะไม่บัว
อืมอยากเตะคนกลางโอ้ดูมองกล้อง
ทำคนเดียว
มองกล้องหนึ่งสองสามคิว ก็แกหาน้องทำแบบนี้ คิวว่าทำตาม
ใส่แมสใส่แมสคืนครับ
ก็อย่างไอเดียเจอยายเมื่อเช้าเนี่ย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
ยายสวัสดีค่ะชิวเลย
อุ๊ยแม่ชิงช้าสวรรค์เล่นไม่ได้แล้ว
ยายสวัสดีค่ะ
ทางนี้คนหนี
ไป
ไม่รู้อ่ะไปอ่ะ ไปขึ้นปราสาทต่อแล้วก็ไปอ่ะนี่
เนี่ยชิงช้าสวรรค์นี่
โอ้โห
อุ๊ยอันนี้อะไรมีแกะแกะถ่ายรูปอันนี้อะไรแกะอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือไปดูกันเถอะไม่ใช่แกะ
นี่ไง แพะ
แพะแพะหรือแกะ
แพะ แกะ
แกะกับแกะ
อ้าว
แพะกับแกะ
ไอตัวการ์ตูนนั้นไงเนี่ยไอดำๆอ่ะ
แพะก็แกะ
อ่านหนังสือ
ไหน
การ์ตูนที่ว่ามันพูดไม่ได้อ่ะ
ใช่แล้วมันเป็นแบบเหมือนที่เขาปั้นดินน้ำมันใช่ไหมพ่อ ทำเป็นการ์ตูน
ใช่นู่นนี่อะไร
นี่ควาย
ควาย
นี่อะไรนี่อะไร
ควาย โอ้นั่นแกะใหญ่
โอ้นี่ไงแกะตัวใหญ่มากเลย
โอ้โห ไปลอด ไปลอดดูแกะยักษ์ไปลอดกันไหมไปลอด
ไม่เอาลื่นเปียก
เลื่อนเลื่อนนะคิดว่า
น้ำก็หยดด้วย
ลองดิ
อะฮะ
เอาดิ
จะลองเสี่ยงไหมล่ะ ขึ้นได้ แล้วจะลงยังไง ยังไง เราไปห้องอยู่ใต้ท้อง น้ำมันหยดว่ายน้ำหยดขึ้นไม่ได้
น้ำมันหยดแกะมันเปียก
ไปเลยเราไปลงไปกันเถอะ
ระวังลื่นค่อยๆลงค่ะ
อุ้ย ลงยังไง ในการ์ตูนอันนึงไง
มาดูบ้าน ไหนการ์ตูนเรื่องอะไรมาดูดิ
การ์ตูนเรื่องอันเนี้ยสโนไวท์ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอ่อที่มันทะลุบ้านแล้วมันกินเค้กแล้วมันทะลุบ้าน
Wonderland
โอ้อ๋อหมวก
Alice
แดง
Alice in Wonderland โอ้อันนี้บ้านอะไรอ่ะ
ถ้าเปิดไปก็คือไม่เจออะไรใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่มีอะไรยืนตรงนั้นเฉย
เปิดไม่ได้
ไปยืนไปยืนเนี่ย
เรื่องหนูน้อยหมวกแดง
ฮ่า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 
นั่นแหละแมสออกแมสออก
ฮ่าฮ่า
บึ้งปึ๊ตึงปึ๊ตึงปึ๊ตายหัวใจเดี๋ยวที่จะโยคะ
อายืนคนละเสา โอเคมานี่มานี่ ไปดูเร็วมาดูเร็ว นี่นี่ Snow White
ลงไว้อุ้ยแม่ป้าเข้าไปกันเรื่องหนูน้อยหมวกแดงไม่ใช่เหรออุ้ยนี่ไงดอกที่เรา
ไปดูสิ
ปลูกพอดี นี่ทุกคนนี่คือดอกที่เราปลูก
ไปกันเถอะ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูลูกหมีสามตัว
เมื่อกี้ดูแล้วแจ็คผู้ฆ่ายักษ์เนี่ยเหรอแจ็คผู้ฆ่ายักษ์อ่ะ
ถ่ายไปแล้วแม่พ่อถ่ายไปแล้วหมูสามตัวไม่ถึงต้นไม้จริงเลย
นี่เหรอ โอ้โห ตกลงมาคอหักเลยเหรอ นี่อะไรอ่ะ
หมูสามตัวค่ะอันนี้คืออะไรหมาป่าอะไรอ่ะหนังสือดำเลยอ่ะเขาอ่านอ่ะ
<laughs>
อ่านจนเหงื่อแตก
อ่านั่นเหงื่อแตกเลยแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
คุณกระบอกค่ะทุกคน
อันนี้อะไร
คุณกระบอกใครจะเป็นหมาป่า
ที่จมูก อะไรนะ พินอคคิโอ
พิโอคิโอ พิโอโกหก
โกหกกับจมูกจะใหญ่ไหนไปดูหมูดิ
ไปดูหมูหมูสามตัว
หมูสามตัว
หนูพวกหนูสอง
นี่ไงหมูสามตัว
หมูสามตัว
นี่ไงหมูสามตัว
ใครเป็นหมาป่า ใครจะเป็นหมาป่า
นี่อันนี้บ้านนี้บ้านใคร
บ้านหนู บ้านพี่
เป่าเป่าบ้านฟางก่อนไอด้าไอด้าไปเป่าบ้านฟางให้กระจุย
บ้าน วาย วาย
ไอด้าไอด้าเป็นเป็นหมาป่า
ตอนแรกมาทำบ้านฟางก่อน
โอเคงั้นทุกคนไปอยู่ในบ้านให้หมดเลย
แล้วหมาป่ามาใช่ไหมเป่าบ้านฟางให้กระจุยเลย
โอ้
เอามาได้มา
ว้าว
ระวังดูอะไรนะลูกเฮ้ยไปแอบไปแอบตรงนี้ ตรงนี้แอบตรงนี้พอ อาหมาป่าเปล่า บ้านพังออกมาเร็วเร็วเร็ว
ไปบ้านโน้นนี่บ้าน ก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม ไม่มี
อ้าว
ไม่มีแล้วเสียงใครข้างในอ่ะ
เป่าเลย
อ่ะ เป่าไม่ได้อันนี้มันไม่ต้องเป่า ตกใจเลย
หนังสามตัวก็จบลงด้วยฮ่าฮ่า
ตกใจ
มา มา
โอ้ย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 ไป
โอ้ยโอ้ย
ไปต่อ
ไปต่อ
พอแล้วไปแล้วไปตรงนู้นไปดูอันนู้น
ไปดูในปราสาทกันไหมเรายังไม่เคยไปอ่ะ
หือ
ไม่ใช่ข้างบนนะข้างล่าง
ที่ไหนคะ
ตรงนู้น
อ๋อข้างในปราสาท ไป
มืดจังอ่ะ มันมืดแล้วลูกมันเป็นแต่ย่านนะ
ไปดูนี้
ดูดิต้นไม้อย่างเดียวเลย
ปราสาทขอม
ปราสาทหอมที่เราที่เราขึ้นไปนี่คนไม่ค่อยมีเลยค่ะ
ไปนี่นะ ไม่ค่อยมีคนวันนี้คนน้อย
คนน้อยมาก ขายทุกวัน แต่เห็นว่าคนอ่ะขับรถมาแบบ
ข้างในไม่เปิดไฟมืดมากมองไม่เห็นอะไรเลย
เรื่องเดิมเมื่อก่อนอ่ะที่เราเคยมาแต่ว่า
นี่
เรื่องเดิมเราไว้
สโนไวท์บ้านของสโนไวท์
เจ็บแคป
บ้านของสโนไวท์
มันนี่ก็ไม่มีอะไรมันคือบ้านของสโนไวท์
ต้นไม้
อยู่นู่นมีเออมีแกะด้วยอุ้ยแกะงูอีกแล้ว
หานี้ไปดีกว่า
กันเถอะ
ถ้าไม่มีคนนะ
หุ่นยนต์ดูหุ่นยนต์กัน
ไปไปดูหุ่นยนต์กัน อู้นี่ไอติมถังขยะไอติมถังขยะ
โอ้ขนาดถังขยะยังเป็นไอติมเราไปดูหุ่นยนต์กัน
นี่ไอตัวนี้มันทำอะไรสวัสดีครับ
โอ้
นี
ทหารท่หาร
โอ้ ไอคิวเหยียบกิ้งกือ ไอคิวเหยียบกิ้งกือ ไอคิวเหยียบกิ้งกือ
ดีนะไม่ติดเท้านะคะโอ้โหที่นี่มีหลายตัวมากเลย โอ้ยซ่อนแอบกันนะเออเราซ่อนแอบกันไหม
อันนี้ตัวอะไรนี่ตัวอะไร
เออทหารเออไม่ใช่
กับตำรวจ
ไม่ไม่หมายถึงสัตว์อะตัวอะไร
หมาเหรอ
เอ้ยม้า
ไม่ใช่
เอออะไรนะ
ใช่หมา
ไม่ซ่อนแอบได้ไหมอะ
เอาดิ
ไปใครอยากน้ำใครอยากน้ำโอเค
หนู
ไปทุกคนเราไปเล่นซ่อนแอบกันไอเดียน้ำนะ หนึ่ง
ไปแอบ
สองสาม หนึ่ง
ซ่อนแอบ
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม ห้า
นั่งลงนั่งลง
เฉยได้เฉย
สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบหาแล้วนะ ไหนอะ
หาอะไรลูก
อยาก อยู่ จะอยู่ในเค้ก
ดูดิอยู่ตรงไหน นี่อะไรอ่ะ
อ้าวเอามาทำไม
โอ้ไอคิว เห็นนะพี่ได้นะ
คิวมานี่คิวมานี่คิวมานี่
พี่ไม่ได้นะตรงนั้นออย เฮ้ยไม่ได้โอ้เล่นไม่ได้
โอ้อันนี้บากะลอง
ให้
โต๊ะบากะลอง
หนูนับได้ไหมอ่ะให้พี่ดานับ
เอ้ย
หนึ่ง สอง
พอก่อนไหมลูก
มันแฉะ
มีหมูกระทะให้กินด้วยนะ
ไหนอะ
ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ไม่มี
อ๋อ
พอมันจะหมดอ่ะถ้าหมดอ่ะทุกคนน่าจะไม่เบื่อนะตรงไอติมอ่ะ
มีแกะ แกะน้ำตาล
เดี๋ยวเราจะบอกก่อนนะตรงไอติมน่าจะทำใหม่
อืม
ลองไปกันไหม
ตรงไหนคะ
ตรงไอติมอ่ะไอติมอันนั้นอ่ะตรง
อ๋อ
ไอติมปราสาทไอติมอ่ะไปได้ไหม
ได้ได้ค่ะ
โอเค แล้วต้องเที่ยวให้คุ้มค่ะเดี๋ยวไม่จะไม่ได้เที่ยวตลอดไปนะคะทุกคนเรายังหาประตู
โควิด